เขียนชื่อที่อยู่
จินตนาการ ประดิษฐ์เครื่องสักการะต่างๆ
ของฮัทสีชมพ
สืบูสาน พัฒนา
ของแม่สีม่วง
ต่อยอด ให้วิจิตรพิส
ตรงไหนก็ได้ใส่ไป
ในวาระโอกาสอันดีงาม
ท่าตูม
ที่เปี่ยมด้วยความสุขนี้
สี สีมหาโพธิ์ปราจีนบุรี
วัดพระสิงห์วรมหาวิหารจังหวัดเชียงใหม่
ของพีรพลเดี๋ยวไปแขวนพร้อมๆกันสิครับ
ขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมถวายโคม
ไป
ไปดิ นำหน้าดิ วันนี้ยากขึ้นออกมา
เดิน เทศกาลยี่เป็ง ถวายโคม สี่แปดหมื่นสี่พันดวงโอ้หนึ่งพฤศจิกาถึงหนึ่งมกรา
นี่ไง ไอ้แฝงแฝง
ที่เขาที่เขาไปจ่ายเงินตรงนั้นก็มาแขวนไง
ใช่สิ เนี่ยเขียนชื่อด้วย
เอาไหมล่ะ ทำป่ะ
เออ
ไปไหม ป่ะป่ะ แขวนกันสักหน่อย สามคนโคมเดียว แล้วก็มาแขวนมาแขวน อันนั้นเขาไว้ สูงสูงไง เขียนชื่อที่อยู่
พ่อไปทำดิ
ฮัทมาทำฮัท
กาลนานนั้น แด่เต๊อะ สา
ดวงละเก้าสิบเก้าบาท อาฮัทจัดการ เขียน อธิษฐานจิต อาแม่ไปอธิษฐาน อธิษฐานคำอธิษฐานจิต ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ร่วมใจน้อมถวายโคมประทีปเป็นพุทธบูชาด้วยบุญนี้ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเข้าถึงพระธรรมโดยเร็วพลัน ให้มีรัศมีสว่างไสวมีผิวพรรณวรรณะเปล่งปลั่ง ปราศจากธุลีมีดวงตาแจ่มใส ทั้งมังสะจักษุทิพยจักษุและธรรมจักษุ มีดวงปัญญาสว่างไสวแตกฉานในศาสตร์ทั้งปวง ตลอดในสรรพวิชาทั้งทางโลกและทางธรรม
เนื่องในเทศกาลสีสันแห่งความสุข
ให้ได้
ประเพณียี่เป็ง ลอยกระทงเมืองเชียงใหม่ในปีนี้
ที่สุด แห่งรูปสมบัติที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ
วัดพระสิงห์วรมหาวิหารเชิญชวนสาธุชนทุกท่าน
ที่สุดแห่งสมบัติลาภยศสรรเสริญสุขได้ บรรลุมรรคผลนิพพานสร้างบารมีรุดหน้า
ร่วมทำบุญมหากุศล ถวายโคมไฟ
ทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุด
โคมประดับ ในงานประเพณียี่เป็ง
แห่งธรรมเทินนิพพานะปัจจโยโหตุ
จำนวนแปดหมื่นสี่พัน ดวง
ผู้ให้ประทีปโคมไฟชื่อว่าให้จักษุ
แห่งพระสัทธรรม แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทิพโทโหติ จกโทย่อมเป็นผู้มีดวงตาสดใส
ที่ได้ตรัสสอนสั่งยังเวไนยชน
มีทิพยจักษุรัศมีกายสว่างไสว
และเพื่อ น้อมถวายบูชา
เป็นผู้รู้คุณของพระรัตนตรัย
พระพุทธปฏิมา
ทำให้มีศรัทธามั่นคงมีสติปัญญาเดียว
พระพุทธสิหิงค์ พระสิงห์หลวงเจ้า กับทั้ง
ฉลาดแตกฉานในสรรพวิชาทั้งโลก
น้อมถวายบูชา พระมหาเจติยะ
ทางโลกทางธรรมย่อมได้ดวงตาเห็นธรรม
พระธาตุหลวงประจำปีเกิดปีมะโรงงูใหญ่
บรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่ายเทอญสาธุ
อ้อกี่โคม
เดี๋ยวเราจะแขวนโคม นู่นเลยบนยอดมะพร้าวเลย
ไหนอะ ไหนอะมันไม่มีไอ้เหล็กอะต้องแขวนคู่กับเขาเหรอ
<laughs> ตรงไหนก็ได้แขวนไปเลยเขาไม่ได้ว่า
มันก็มันไม่มีเหล็กอะก็ต้องคู่กับเขาอะดิ พ่อ
เออ ไปถามน้องดิมีที่แขวนป่ะ
นี่ เอาออกไม่ได้ก็ต้องแขวนข้างล่างอะดิ
เออ ข้างบน ข้างบนเหลือไหม
ข้างบนไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือหรอก
ไม่ต้องแขวนคู่กับเขาดิ
เป็นสีเป็นสี
อ๋อแล้วเขาแขวนเป็นสี
นี่มาแขวนนี่ฮะอ่ะ
นะตรงนี้ก็ได้มันเหลืออยู่
นี่ฮะด้วยลูกมา
เออไปแขวนคู่กับแม่ไปนี่ไงแม่แขวนตรงนี้แล้ว ให้ถ่ายรูปเหรอ
ใช่
อ่ะ หนึ่งสองสาม โอเค
นี่เหรอ
นั่นไง
อ่า
ไม่ใช่นั่นไง
มันมีที่ช่องว่างอยู่อ่ะ
นี่ไง
เออ โอเค
ตุ้งแช่
ไป
เรียบร้อย
มาถ่ายรูปเลย
เรา เราก็เอาถ่ายรูปให้แม่เขาที่ฮะ เราแขวนโคมกันเรียบร้อยแล้วเราก็จะกลับละ อ๋อตรงนี้เขาเป็นสีสวยเลยเห็นไหมสีใครสีมันเนี่ยตรงนี้
ลำดับต่อไปจะได้ประกอบพิธีทอด คุณแม่กองบุญเป็นประธานรูปที่หนึ่งคุณแม่ครับ จากนั้นก็ญาติญาติ